สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับรีวิวนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูนะครับเจ้า CIVIC FD นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนการซ่อมไปถึงไหนกันแล้วอยู่ข้างหลังผมนี่เองไปดูกันครับ นี่นะครับผมก็เจ้า Civic นะครับ FD ตอนนี้ก็ กำลังประกอบอยู่นะครับวันนี้วันที่ 28 กันยายนนะ 28 กันยายน สภาพรถนะครับตอนนี้สวยงามนะครับหม้อน้ำ แผงอมแอร์ท่ออมแอร์ใส่เรียบร้อยไฟหน้าใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ดูกันนะครับ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้คันสีใหม่ทั้งคันนู่นครับไอ้คนพ่นอยู่นู่นนะผมผสมสีไอ้หำอยู่นู่นครับหำเลย เยี่ยมว้า นะครับ นะ ค่า ไม่สวยงามนะครับเดี๋ยวผมจัดการมันให้นะ <laughs> ครับตอนนี้ก็ไล่ประกอบนะครับเพื่อออกมาจากห้องอบเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้า นะไล่ประกอบกันวันนี้วันจันทร์วันอังคารน่าจะเห็นเป็นลำวันพุธน่าจะเข้าแผนกขัดสีได้นะครับน่าจะเข้าแผนกขัดสีได้ นะ ก็อาจจะมืดๆแล้วนะครับเพราะตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ5 โมงผมลืมถ่ายให้เจ้าของรถดูโทษทีครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีงานเยอะนะครับเต็มอู่เลยนู่นนะครับทั้งขึ้นกระบะนะครับขึ้นกระบะรถ6 ล้อโอ้โหรถหนักช่วงนี้รถหนักใส่คอกเข้าเยอะนะครับนี้ NP 300นะครับใส่คอกอยู่3คันนะอยู่ที่นี่นะครับ3คันแล้วก็จะมีรถหนักเทเบเซอร์กำลังประกอบอยู่นะครับเพิ่งเสร็จนะครับ นะแล้วก็มี อเวนซ่านะครับอเวนซ่าโดนจูบท้ายมาคันนี้รู้สึกเขาทำมาโอ้เละเละทั้งคันนะครับที่อู่ไหนผมไม่รู้นะไม่รู้อาจจะ เป็นกับเจ้าของผมจะไม่โทษอู่ซะอย่างเดียวนะครับไม่โทษอู่ทำอย่างเดียวนะอาจจะเจ้าของรถด้วยงบเท่านี้นะครับทำให้ประมาณนี้พอขับได้อาจจะคุยกันระหว่างเจ้าของรถกับอู่นะครับว่าทำแค่นี้ก็พอทำนี้ก็พอเอางบแค่นี้ผมมีงบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาปะโอ้โหเละมากนะครับดูเอาผมให้ดูแค่นี้นะครับ ดูแค่คลีบพวกเนี้ยนะครับดูนี่ก็โป๊แดงว่าแดงคือตรงเนี้ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมมันเขาเสริมอย่างเงี้ยมาครับเขาเสริมฝาท้ายมาเสริมครีบนี่มานะ ผมจะไม่โทษนะครับไม่โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมก็ต้องมันก็ต้องมีเหตุผลนะเพราะว่าบางทีอู่เขาก็อยากทำดีแหละแต่ว่างบเขามีแค่นี้ลูกค้าต้องการแบบนี้เจ้าของรถต้องการแบบนี้นะครับแต่ส่วนมากเจ้าของรถเขาจะไม่โทษตัวเองหรอกนะก็จะไม่โทษอู่ทำไม่ดีก็ประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าอู่ผมไม่เคยเป็นนะอย่างนี้ผมก็แต่ก่อนสมัยก่อนก็เคยมีนะครับเคยมีลูกค้าต้องการแบบนี้นี่แต่ว่าเราก็ไม่ทำนะครับไม่เอาเขาทำไปคุณไม่ยอมรับว่าคุณอยากคุณให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยให้ซ่อมแค่นี้แบบนี้นะครับซ่อมแค่นี้แบบนี้ ก็ อันนี้ลูกค้ามาบอกนะว่าอู่เก่าทำไม่ดีผมไม่เชื่อนะครับผมไม่เชื่อเพราะว่า เขาอาจจะมีงบแค่นี้ทำได้แค่นี้เอาแค่นี้ก็พอครับแต่ว่าเจ้าของรถเขาไม่ยอมรับว่าตัวเองบอกให้อู่ทำแบบนี้เองนะครับเขาก็บอกว่าโทษอู่โทษนี่นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับโยนขี้ให้อู่นะ <laughs> มาดูคันนี้ต่อนะครับดูคันนี้ต่อFD คันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับวิบวับวิบวับแล้วนะวิบวับวิบวับแล้วนะเรามาดูความเรียบร้อยกันนะครับฝากระโปรงยังไม่ได้ตั้งนะครับทำไมมัน ดูสวยงามได้อยู่นะฮะ ระยะห่างนี้โอเค ก็ดูช่วยกันนะครับตัวนี้เอาออกแล้วยังของยังไม่เข้านะครับ สั่งไปแล้วนะครับสั่งไปแล้วคิวรีดน้ำนอกนะครับแถมให้ลูกค้าไปนะครับทั้ง4บานเลยเพราะว่า มันมีแค่ยางนะครับแต่ตัวรีดน้ำตัวกระจกเนี่ยมันไม่มี <laughs> โอ้โหนะครับตามอายุนะครับตามอายุรถนะครับแล้วก็ตัวหลังคาเป็นยังไง นะฮะ โอ้ นี่ครับ เห็นกันชัดๆนะครับเห็นกันชัดๆมัน ในรูปอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ มันยังบุบอยู่ยังเป็นร่องเป็นร่องอยู่นะครับตรงนี้ เห็นไหม ฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมสั่งเขาทำใหม่เดี๋ยวเขาประกอบนี้ก่อนประกอบไปเสร็จแล้วก็ทำหลังคาใหม่เลยนะไม่ผ่านนะครับหลังคาผมดูแล้ว QC ผม มันเป็นคลื่นๆอยู่นะฮะ มันไม่ผ่านนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ไม่ผ่านนะมองตาเปล่าก็เห็นนะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะ โอเคเห็นหนึ่งรายการแล้วครับ จะตีกลับไปทำใหม่นะเดี๋ยวผมตีกลับไปทำใหม่ วันพรุ่งนี้น่าจะประกอบเสร็จนะประกอบเสร็จปั๊บเดี๋ยวให้เขาไปทำใหม่ให้ช่างเคาะมาลุยเคาะใหม่แล้วก็เดี๋ยวโป๊สีใหม่นะครับโป๊แล้วก็ทำสีหลังคาใหม่เลยนะไม่ผ่านไม่ผ่านฝาท้ายเป็นยังไงแล้วก็กระจกนี้ ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวน่าจะไล่ผมจะไล่ลูกน้องแกะวันพรุ่งนี้ละ ครับแกะออกแล้วก็รีดใหม่นะครับเพราะว่าน้ำมันเข้าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เข้าแล้วมันก็ มาเต็มๆนะครับเข้าไปขังอยู่ในฝาท้ายขังเป็นอยู่ในฝาท้ายนะ นี่นะครับ เปิดประตูเป็นยังไง ด้านประตู อันนี้ก็ เขาก็ทำมารอบหนึ่งแล้วนะ ดูคราบกาวคราบอะไรครับปกติกาวมันจะ นี่ฮะ กาวมันจะไม่เละขนาดนี้นะ อันนี้ก็เละมาแล้วนะเหมือนกับเคยทำมาแล้วอ่ะยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดด้วยนะโอ้มาแล้วนี่ไง คิวรีดน้ำนะครับโอ้เบิกห้างเลยนะครับ <laughs> แต่ก็นึกว่าจะของเทียมนะครับ นึกว่าของไต้หวันสรุปว่าเสมียนเบิกห้างมาให้เลยไม่เป็นไรดีเลย แถมเลขด้วยนะครับเดือนไหนเนี่ย กันยายนไม่ถูกทิ้งไป <laughs> นะเลยมาแล้ว4บานนะครับ1 2 3 4แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ คิวรีดน้ำนอกนะครับเพราะของเดิมมันให้สังเกตด้วยนะครับบางทีท่านใดที่ใช้รถอยู่เนาะไอตัวคิ้วรีดน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะ สมมติ มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้คือเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีที่มารีดน้ำมันจะเหมือนรถใหม่ๆเดี๋ยวผมจะให้ดู แป๊บนึงนะฮะ ถ้าเป็นคันนี้เนี่ยเห็นไหมยางขอบมันยังอยู่ดีเห็นไหมครับ มันยังประกบกันกับ เจ้ากระจกนี่ก็ถือว่าดีนะครับดีหนึ่งตัวนี้มันช่วยรีดน้ำให้ไม่ลงในร่องนี้เยอะเกินไปนะครับถามว่ามันเข้าไหมมันก็เข้าแหละนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เข้าแบบ จ๋าเลยนะครับไม่ได้เข้าจ๋าเลย แบบถ้าอย่างเงี้ยมันโล่งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันเป็นร่องมันก็น้ำก็เข้าแบบจ๋าเลยนะครับ 100% อย่างเงี้ยมันก็จะเข้าอยู่ประมาณ 10% 20% ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับสมมตินะเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งที่มาของเสียงลมเข้านะครับลมก็จะเข้าเยอะนะครับเสียงลมก็จะเข้าไปในประตูดังมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งนะเรื่องเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับหมั่นดูด้วยนะครับของรถท่านนะครับทุกท่านนะ ดูคิ้วรีดน้ำนอกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าลมมันจะเข้าแค่ตรงร่องนี้มันมีช่องห่างระยะห่างนะครับมันเข้าแน่นอนนะครับ แต่มันก็เข้าในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันตรงนี้มันห่างไอ้ยางมันสึกเนี่ยลมมันก็จะเข้าฟุบเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้มีเสียงลมฟุบฟุบฟุบดังมากกว่าเดิมนะครับดังมากกว่าเดิมตัวนี้ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงรถเงียบขึ้นนะครับภายในเงียบขึ้น อยู่ประมาณน้อยประมาณนึงเลยแหละนะครับประมาณนึงเลยแหละนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเสียง noise นะเว้ย เสียงน้อยคนวะนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับตามนั้นนะนี่นะ ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับทริคเล็กๆท่านใดหมั่นดูด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการทำให้เสียงลม ดังเข้าไปใน ห้องเก๋งนะครับห้องผู้โดยสารมากขึ้นก็คือตัวเจ้านี้นะครับเจ้านี้ไม่มีก็ไม่ได้อีกนะครับแต่ถ้ามีแล้วมันเหมือนกับมันกวักลมครับเสียงลมจะมากขึ้นมันจะเข้าตามร่องเนี้ยนะครับตามร่องนี้มันก็จะมีเสียงลมกระแทกนะลมมันไม่เข้าทะลุหรอกนะครับแต่ว่ามันจะกระแทกนะมันจะกระแทกแล้วจะบุ๊บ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 นะครับแล้วก็จะเป็นลมม้วนนะเข้าเนี่ยมันก็จะม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนเข้านะครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับเทคนิคนะครับทำให้รถเงียบนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเงียบเลยนะครับลมมันจะผ่านเข้ามากระแทกนี้นะกระแทกเสาเก๋งแล้วมันก็จะออกด้านข้างเนี่ยมันจะมีปิ่มมันนี่มีปิ่มยางมันก็จะดันออกไปนะครับออกไปฟุบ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 แล้วก็ไปม้วนกระแทกพวกนี้นิดนึงนะครับเสียงลมเข้าตามนี้นะครับตามช่องนี้ตามช่องนี้ไป ประมาณนี้นะประมาณนี้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราใส่ กันสาดประตูนะครับผมเรียกกันสาดนะ บางท่านถ้าท่านแล้วแต่ศัพท์ท่านใดเรียกกันแล้วกันนะครับคือความหมายเดียวกันกันแล้วกันบางท่านก็เรียกกันสาดบางทีก็เรียกกาดกระจกประตูนะครับหรือบางศัพท์ก็กันแมลงกระจกประตูอะไรประมาณนี้นะครับมี 3-4 ศัพท์นะก็ใช้ถ้าใส่ตัวนี้ไปเสียงจะเข้านะครับบางทีมันมาม้วนเข้านี่นะครับเข้าร่องนี้ก็เสียงเข้านะครับก็เต็มเต็มหูเราเลยนะใกล้ๆหูเรานะฮะ นะประมาณนี้มีอย่างไรนะที่ทำให้ลมเข้าได้นะครับคือช่องนี้นะครับหมั่นดูด้วยนะครับรถส่วนมากครับประเทศไทยเราอย่างมากก็2 ปี 3 ปีนะก็จับดูนะครับถ้า มันยังพอเราคลี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอาคันนี้ ถ้าคลี่อย่างเงี้ยจับเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมเอาเล็บจิกจิกแล้วมันยังดีดเข้าอยู่นะครับจิกดึงออกมานะออกมามันยังดีดเข้าอยู่ก็แปลว่ายังดีอยู่นะครับแต่ถ้าตราบใดที่จิกแล้วมันดีดเข้าอยู่แต่ว่ายังมีช่องห่าง ก็แสดงว่ามันเสื่อมแล้วนะครับหรือจับดูถ้ามันไม่นิ่มมันก็คือยางนะผมบอกอย่างนี้นะครับมันก็คือยางนะไอ้ตัวเนี้ย นี่ครับนี่สักหลาดนะครับมันจะเป็นสักหลาดนะครับเป็นสักหลาดถ้ามันแข็งโป๊กก็แสดงว่า เสื่อมแล้วนะครับเสื่อมแล้วก็ทำให้มีเสียงลมเข้ามากขึ้นนะครับมากขึ้นนะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเก็บเสียงรถเสียงลมรถเข้าไปในห้องโดยสารเนาะ นะครับตัวนี้เรียบร้อยนะครับโอ้ล็อกเรียบร้อย สวยงามนะ จาก CIVIC FD นะครับ FD ว้าเป็นยังไง นะ กล่องเก็บเสียงแตกนะครับก็เบิกห้างมาใหม่นะเพราะว่า ตัวนี้ไม่มีของไต้หวันนะครับแต่ว่าตอนนี้ <laughs> หลังคาไม่ผ่านนะครับดูแล้วไม่ผ่านนะผมมองตาเปล่าอย่างนี้มันเป็นคลื่นๆนะครับทุกท่านดูในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมมองเห็นนะ มันเป็นคลื่นๆไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านมันไม่เรียบนะครับ มันเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวผมเอาให้ดู โอ้ย ล้วงยากเว้ย นะอ่ะเอานี่ก็แล้วกันนะครับเกิดจากโครงนี่นะพวกโครงเนี้ย เห็นไหมเห็นมันมีโครงครับโครงมันดิ้นนะครับโครงมันดิ้นแล้วเวลาเราขัด โป๊ไปแล้วเราขัดกระดาษทรายเนี่ยมันทำให้ไอเนื้อเนี่ยดูนะ มันบุ๋มเนี่ยเห็นไหมมันบุ๋มได้เห็นไหมครับมันดิ้นได้นะนี่ เห็นไหมมันโยกมันดิ้นได้นะครับ มันทำให้ผิวมันไม่เรียบไง เวลาขัดแล้วมันไม่เรียบนะครับไม่ใช่ว่า เคาะไม่ดีอะไรนะครับผมดูแล้วเนี่ย ก็คือว่าการยืดหยุ่นของหลังคามันเยอะกว่าเดิมนะครับมันเยอะกว่าเดิมก็เลยทำให้มันไม่เรียบนะมันไม่เรียบประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับอาทิตย์นี้น่าจะได้โลดแล่นนะครับแต่ว่าต้องกลับไปทำนู่นก่อน <laughs> อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะไม่ทันนะภายในอาทิตย์นี้แต่กำหนดว่าคุยกับเจ้าของรถอยู่ว่า จะพยายามทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เจ้าของรถดูคลิปนี้อยู่ก็เข้าใจผมนะอาจจะไม่เสร็จนะครับหรืออาจจะเสร็จก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะประกอบพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะประกอบเสร็จนะถ้าไม่ติดขัดเรื่องอารมณ์อะไรบางชิ้นที่มันเข้าไม่ผ่านตาผมอะไรเงี้ยถ้ามันโอเคนะถ้าผมมาตรวจดูพวกอารมณ์อะไรพวกกันชนหน้าพวกอะไรเงี้ยมันโอเคก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้ามันไม่ถ้ามันได้ซ่อมก็คือเดี๋ยวผมจะต้องตีกลับไปก่อนนะครับ ตีกลับไปก่อนนะว่าอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ พยายามเสร็จให้ภายในอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้วันนี้ก็วันที่ 28 กันยายนนะครับกันยายนนะประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย